สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของยอมสกลินกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวอัปเดต 15 กันนั่นเองนะครับผมนะอัปเดต 15 Blox Fruits ครั้งนี้เนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวและขยับเขยื้อนอะไรขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเลยนะครับผมว่าทางด้านของตัวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะมารับชมเนี่ยผมขอรบกวนทุกคนที่จะกด subscribe ก่อนนะครับผมนะเพราะตอนนี้channel เราใกล้ครบ 200,000 subscribe แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับ
โอเคมาเดี๋ยวผมจะเอาทางด้านของตัวเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของอัปเดต 15 ใน Discord ให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนเลยนะครับผมนะมาหลังจากที่ทางด้านของตัวแอดมินนั้นทำการปล่อยทางด้านของตัว Sneak Peek ที่ 4 นะครับผมที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจใหม่ๆนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่า ในคลิปนี้เขาได้ปล่อยตั้งแต่วันที่ 13 เดือน 7นะครับผมนะซึ่งก็ถ้านับกับตอนนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเว้นระยะมานานมากแล้วก็จะเดือนครึ่งแล้วนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาได้ทำการพูดออกมานะครับผมว่าเขาจะมีทางด้านของตัว Sneak Peek สุดท้ายนะครับผมเมื่อ Subscribe ครบ 210,000 นะครับผมแต่ปัจจุบันณตอนนี้นะครับผม 230,000 กว่า sub ไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีทีท่าว่า Sneak Peek อันใหม่จะออกมานะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับทางด้านของตัว Twitter ของแอดมินนะครับผมนั่นก็คือของ RIP Indra นั่นเองนะครับผมนั่นจะเป็น Account นี้นะครับผมซึ่งผมสามารถพิสูจให้ได้นะครับผมว่าทางด้านของตัว Account เนี่ยเป็น Account จริงแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกเลยครับผมนะทางด้านของตัว Official Twitter Account ของทางด้าน Blox Fruits ได้ทำการ follow ทางด้านของตัว RIP Indra ไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวยืนยันได้แล้วแหละว่ามันเป็นทางด้านของตัว Twitter ของ RIP Indra จริงๆนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัวอัปเดต 15 นะครับผมนะ Level Cap นะครับผมหรือว่าการฟาร์มที่ Level ตัน Level ตันที่อัปเดต 15 ได้อยู่ที่ Level 2,000 ใช่ครับ 2,000 ฟาร์มกันหูดับตับไหมผมบอกเลยนะแล้วก็อันนี้ครับผมนั้นอันนี้จะเป็นทางด้านของตัว Twitter ที่เขาอัพมาเมื่อตอนวันที่ 27 นะครับผมนะเขาได้บอกว่าอัปเดตต่อไปนะครับผมนะถ้าเกิดคุณทางด้านของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะจะสามารถ search ทางด้านของตัว region ก็คือ search ประเทศและค่าหัวทั้งหมดได้อัปเดตนี้จะมาพร้อมกับการหาค่าหัวอ๋อ แล้วก็ระบบทางด้านของตัวระบบ clan อ่ะจะถูก fix แล้วก็คือ clan ที่มัน bug บ่อยๆนะครับผมอัปเดต 15 ก็จะแก้ทางด้านของตัวระบบ clan ให้มันกลับมาใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับผมนะซึ่งอันนี้นี่อันนี้จะเป็นทางด้านของตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะนี่ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างทุกคนดูอ่านนะครับนะ server name นะครับผมนะ Arrive Dragon 0080 นะครับผมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เขาอยู่นะครับผมซึ่งจะมี region อยู่ที่ United States นะครับผมแคลิฟอร์เนียจะมีผู้เล่นเท่านี้มีค่าหัวเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งจะเป็น server name ที่ชื่อว่าออดกัน 0034 ครับผมนะเป็น region ที่ United States เหมือนกัน Virginia นะครับผมนะซึ่ง Player 0/20 มีค่าหัวอยู่0อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะสามารถ refresh หาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ด้วยนะครับผมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นอัปเดตที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่จะหาค่าหัวนะครับผมนะผมว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะเหมาะเลยโอเคนะครับผมนะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผมจะเป็นทางด้านของตัว Raid Boss อันใหม่นะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเขียนว่า a barrier has been broken นะครับผมนะก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนบอกว่าทางด้านของตัว barrier เนี่ยมันได้ทำการถูกแตกไปแล้วนะแล้วก็อันนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างพระเจ้าซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าอันนี้จะเป็นการต่อสู้ raid เพื่ออะไรนะครับผมนะอันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะครับผมนะและด้านล่างนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวอันนี้แหละนะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เสียงต่างๆซึ่งอันนี้มันไม่เกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เมื่อวันที่ 25 เขาก็โชว์ว่าเขากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตนะครับผมนะว่าเขากำลังนั่งสคริปต์ทางด้านของตัวอัปเดต 15 อยู่นะอะไรประมาณนี้ มันเป็นการ spoil แล้วก็อันนี้ครับผมนะนี่อัปเดต 15อ่ะ <laughs> with the gang ก็คือเหมือนเขาโชว์ว่าเรากำลังจะทำอัปเดตกันอยู่นะซึ่งมีทางด้านของตัว My Game 43 มี Lolaris นะครับผมแล้วก็มี Pro Eating นะครับก็มี Asimo 3089 นะครับผมนะซึ่ง Asimo เนี่ยเผื่อใครไม่รู้จักนะ Asimo เป็น dev ของทางด้านตัว map Jailbreak ด้วยนะครับผมนะเผื่อใครไม่รู้นะครับผมประมาณนี้ละกันเลยนะครับสำหรับทางด้านของตัว Twitter ของ RIP Indra นะครับผมนะคลิปนี้มาสั้นๆง่ายๆละกันนะครับผมไม่ต้องเล่าอะไรให้มันเยอะนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เลยละกันก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ